ใส่บักอึ ใส่หวาย ใส่เห็ด ใส่ไก่ ใส่กุ้ง ทุกอย่างค่ะพี่น้อง ที่มีในตู้เย็นขนลงเบิด ผักชีลาว ผักชีลาว กระเทียม หัวหอม หอมแดง หอม ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ใส่ให้เบิด ยายก็ได้ มีเท่าใดใส่เรียบ อันฝั่งนี้ค่ะ กับข้าวยายจ้ะพี่น้อง ต้มกับข้าวยาย ต้มให้สุกแล้วก็ค่อยให้มันเย็นก็สิไปปั่นจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กับข้าวของเจ้าของจ้ะพี่น้อง ปิดเตาพี่น้อง ซิมมันก่อนจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องมีหวาย ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด หมากปีจ้ะพี่น้อง หวายชิ้นใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง หวาย นี่ก็ชิ้นไก่ก็มีค่ะพี่น้อง ใส่ไก่ ใส่บักอึ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง กุ้งยายผัดสับเนี่ย ว่าสิเฮ็ดนั่นก็เลยกลายมาเป็นไข่อันนี้จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า <coughs> เว้าบ่ออกละแค้น <laughs> สามารถเนี่ยหวายจ้ะพี่น้อง หลายโพด หวายซื้อมา 100 ก็เลยใส่เบิดจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่า เพื่อนๆ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายเรียน ที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะ